สวัสดีค่ะคินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นตลับทองเหรียญโล่หลวงพ่อกวยฝังเพชรแท้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะฝังเพชรแท้เม็ดละ2ตังนะคะ ทั้งหมด 70 เม็ดนะคะ อาจจะเพชรแท้เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าดูดีเลยนะคะ น่ารักน่ารักดีนะคะ แล้วก็น้ำหนักของตลับใบนี้อยู่ที่ 8.97 กรัมนะคะ น้ำหนักก็ไม่หนักมากเช่นกันนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากแบบเลี่ยมใช้ห้อยสบายๆนะคะ ใบนี้เป็นตลับทองมือสองนะคะ สภาพดีไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ประหยัดทองไปได้ไม่ใช่ประหยัดทอง <laughs> ประหยัดทั้งค่าทองนะคะ แล้วก็ค่าเพชรเลยนะคะซึ่ง แล้วก็อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นทองล้วนแบบนี้ ที่ร้านของคินฐิตินะคะ นอกจากตลับทองฝังเพชรแท้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับเหรียญโล่หลวงพ่อกวยก็มีเป็นกรอบทองฝังเพชรแท้ด้วย แล้วก็กรอบทองทองล้วนด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แล้วก็ตลับทองเหรียญโล่ใบนี้นะคะ เหรียญโล่หลวงพ่อกวยใส่ได้ทั้งหลังยันแล้วก็หลังหนุมานเลยนะคะ ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ น้ำหนัก 8.97 กรัมนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทางไลน์ @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างมาดิบงามวงวาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ